1 คู่เน้นๆ1คู่การันตีในวันนี้ครับจะเป็นทีมไหนเดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับฝากกดหัวใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นคลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับอยากได้ตัวเน้นอยากได้ตัวการันตีและชุดอัลบั้ม VIP นะครับพบกันได้ในหมู่บ้านของเราเลยน้องง่ายๆครับใต้โปรไฟล์จะมีหนังเขาบอกอยู่ครับนอกเหนือจากเราจะนำเล่นฟุตบอลแล้วเนี่ยนะครับเรายังเสริมทัพมาด้วยกูรูอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำและเซียนชื่อดังที่พร้อมนำเล่นตลอด 24 ชั่วโมงครับและเท่านั้นไม่พอนะครับในเรื่องค่าดัชนีกระแสต่างประเทศทัศนฟุตบอลต่างประเทศเราส่งตรงให้กับ FC ทุกท่านได้ติดตามกันเป็นพิเศษอย่างแน่นอนดังนั้นครับนอกจากในเรื่องของแนวทางที่ชัดเจนแล้วเนี่ยคุณจะได้ความรู้และได้อัตราการจ่ายของค่าดัชนีที่ดีสุดได้สปอนเซอร์ที่ดีสุดในตอนนี้ครับดังนั้นสายนักลงทุนไม่ควรพลาดครับพบกันได้ในครอบครัวการันตีครับแล้วนี้ครับ1ตัวเน้น1ตัวการันตีของเราครับขอพาพี่ไปในรายการ UCL ครับเป็นทางฝั่งของรอบที่2นะครับในรอบเพลย์ออฟนะเลกที่2นะครับกอนี้ทางฝั่งของเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟนูร์ดครับเกมในแรกๆครับเป็นทางของเฟนูร์ดที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองและก็เฉือนชนะไปก่อนที่1-0ด้วยกันครับก็มีอยู่ในกระเป๋า1ตุง1ตุนด้วยกันครับวันนี้ครับมาเล่นในบ้านของเอซีมิลานก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าจะสนุกครับเพราะว่าเอซีมิลานเนี่ยในเกมที่แล้ว rotation นักเตะก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีนะเอาชนะทางฝั่งของเวโรนามาได้ที่1-0ด้วยกันครับส่วนทางฝั่งเฟนูร์ดก็เรียกว่าหวังผลได้เลยนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็ถือว่ามีแต้มนะครับตุนไว้ในกระเป๋าอยู่1เมล็ดแล้วนะครับเกมที่ผ่านมาในลีกเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับเพราะห่วงนักเตะเป็นอย่างมากนะครับทำให้แบ่งแต้มกับ NC เบด้านะครับไปที่0-0เพื่อมาลุยกับเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับรอบตัดเชือกวันนี้สนุกแน่นอนครับโดยนี้ครับสิ่งที่ทางฝั่งของเอซีมิลานจะได้เปรียบอยู่หลายเรื่องเลยก็คือนั่นจะเป็นเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่พร้อมมากกว่าเนาะแข้งหลักๆก็ยังอยู่ครบมากกว่าแถมวันนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลและมีแฟนบอลคอยหนุนหลังด้วยนะครับราฟาเอลเรอัลนะครับตัวแบกของทีมก็ยังอยู่นะครับซานติโกคิมิเนสนะครับทางฝั่งของชาวฟิลิกอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับส่วนฝั่งของเฟนูร์ดวันนี้นะครับก็จะมีทางฝั่งอีกอร์ไปเซานะครับยูเลียนกาลาซ่านะครับทางฝั่งของอีวานนูเชกนะครับวันนี้เป็นเรียกว่าแข้งลุกหลักๆแล้วกันนะครับโดยนี้ก็ถือว่าพร้อมด้วยกันทั้งคู่พอๆกันนะแต่ถ้าเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งวันนี้นะครับแข้งหลักหลายรายของเฟนูร์ดก็มีการบาดเจ็บเหมือนกันต้องรอเช็คฟิตอีกหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นวันนี้ครับด้วยความที่ทางฝั่งของเอซีมิลานเนี่ยมันมารอบตัดเชือกแล้วมันได้เล่นในบ้านของตัวเองแล้วนะครับผมมองว่าวันนี้ก็เป็นเกมที่หวังผลได้เลยนะถึงแม้ว่าเฟนูร์ดเองก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งประสบการณ์ในรายการ UCL ก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้พอเป็นเกมที่มันบังคับชนะแล้วจริงสำหรับทางฝั่งเอซีมิลานผมคิดว่าพวกเขาทำได้ครับโดยเหตุผลที่ว่าคู่นี้นะครับในเรื่องของความพร้อมแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนและทางฝั่งของเอซีมิลานเองพวกเขาเนี่ยนะครับไม่เคยเปิดโจทย์มาแรงขนาดนี้เลยถ้าเป็นในรอบน็อกเอาท์หรือว่าฟุตบอลรอบตัดเชือกนะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้ครับเหมือนจะมาให้ทางฝั่งของเอซีมิลานมาแบบพอดีพอดีคำที่2-0เลยนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ครับเอซีมิลานปีศาจแดงดำเนี่ยพวกเขามีโมเมนตัมที่ดีมากกว่านะครับและเงื่อนไขนี้ก็ไม่ได้รุนแรงจนเกินไปด้วยนะครับผมเชื่อว่าพวกเขายังเชียร์ได้อยู่ครับวันนี้นะครับการันตีแน่ๆต้องมี1เมล็ดครับไปรอลุ้นเมล็ดที่2ได้เลยที่เจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานปีศาจแดงดำวันนี้เชียร์ได้ครับเป่าด้วยละกันใน FC ทุกท่านสำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมพบกันได้ในครอบครัวการันตีครับสำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ